เป็นเรื่องราวที่เล็กซี่เกริ่นไว้นะว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งไม่ออกงานอีเวนต์เลยไม่ปรากฏตัวในวงการบันเทิงไม่รับงานละครเลยเพราะต้องเอาเวลาไปดูแลลูกๆนั่นเองค่ะคือครอบครัวของคุณเนยโชติกานะฮะครอบครัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเรียกว่าเป็นการออกงานอีเวนต์ครั้งแรกค่ะหลังจากที่ใจแข็งมาโดยตลอดนะฮะบอกว่าไม่ออกงานดีกว่านะฮะแต่ครั้งนี้ค่ะเขาบอกว่า ออกงานพร้อมกัน4คนนะคะกับงานสุดยิ่งใหญ่ค่ะ Ecovacs นะคะผู้นำด้านเทคโนโลยีนะคะ Intelligent Home นะคะเป็นการที่เขาเรียกว่าโอ้โหเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ค่ะ Ecovacs นะคะ X กับ Tineco นั่นเองภายใต้คอนเซปต์ที่บอกว่า The Power of Clean Stronger Together นะคะในครั้งนี้ค่ะก็มีลูกชายกับลูกสาวนะคะปรากฏตัวนั่นคือน้องอคินน้องลลินนะคะแล้วก็คุณเนยโชติกาแล้วก็คุณสามีนะคะก็เรียกว่าเป็นความน่ารักมากๆเลยค่ะครั้งนี้ต้องบอกนะคุณผู้ชมค่ะว่าทำไมคุณเนยโชติกาถึงยอมใจอ่อนมาออกงานค่ะเขาบอกว่าคอนเซปต์ ของงานเนี่ยค่อนข้างตรงเพราะว่าคุณเนยเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องของการทำความสะอาดนั่นเองค่ะและเครื่องดูดฝุ่นในครั้งนี้นะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าอัจฉริยะแล้วก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะระดับโลกด้วยนั่นเองถามว่าการสัมภาษณ์ในวันนี้บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างบรรยากาศน่ารักคุณเนยโชติกาพูดอยู่คนเดียวนะเพราะว่าลูกๆเนี่ยคงตื่นใหม่เพราะว่าไม่เคยเจอใหม่เยอะขนาดนี้และที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมในวันนั้นเนี่ยน้องอคินเนี่ยนะฮะเขาก็ประสบอุบัติเหตุนั่นคือต้องเย็บมือเย็บในส่วนของแผลด้วยเพราะว่ามือเนี่ยไปโดนกระจกนั่นเองค่ะแล้วก็รวมไปถึงนะคุณเนยบอกว่าครั้งนี้เนี่ยที่ออกงานอีเวนต์เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นการออกงานในแบบฉบับของครอบครัวเป็นความน่ารักเพราะอย่างที่บอกว่าคอนเซปต์เหมือนกันชื่นชอบเรื่องของการทำความสะอาดบ้านนั่นเองค่ะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นหลายๆคนเนี่ยอยากรู้ว่าแล้วคุณเนยจะกลับมาเล่นละครไหมคุณเนยจะเข้าสู่วงการบันเทิงหรือเปล่านะฮะก็ลองให้ลูกๆโตอีกหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชมเพราะตอนนี้เนี่ยน้องๆกำลังอยู่ในช่วงวัยที่แบบต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะครับไปส่งที่โรงเรียนต้องการการดูแลแบบใกล้ชิดตอนนี้น้องอคินกับน้องลลินเนี่ยกำลังออดอ้อนเลยน้องอคินก็เป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆเป็นหนุ่มน้อยนะคุณผู้ชมที่เขาเรียกว่า มีความน่ารักในแบบฉบับของตัวเองมีความเป็นพี่ให้กับน้องสาวลลินด้วยและน้องสาวค่ะอย่างน้องลลินเนี่ยก็เป็นคนช่างฉอล้อนะคะพูดเก่งกันเลยทีเดียวเอาเป็นว่าค่ะครอบครัวนี้นะคะจะมีผลงานให้เราได้เห็นกันอีกเมื่อไหร่จะมีงานละครหรือมีงานอื่นๆอีกไหมเนี่ยรอติดตามตอนต่อไปรายการใส่สีตีข่าวจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบอย่างแน่นอนแต่ถามว่าคุณเนยโชติกาเนี่ยจะทิ้งงานวงการบันเทิงไปเลยไหมเล็กซี่เชื่อแน่ว่าคุณเนยเนี่ยไม่ทิ้งงานในวงการหรอกเพราะว่าคนที่ชื่นชอบนะคะหรือว่าคนที่เคยทำงานในวงการมาแล้วเนี่ยเขาก็จะรัก ในวงการบันเทิงแต่ตอนนี้ค่ะคุณเนยโชติกาก็ขยับ step มาเป็น CEO นะคะเป็น boss ดูแลในส่วนของผลิตภัณฑ์ของตัวเองด้วยเอาเป็นว่าตอนนี้อีกหนึ่ง part ของคุณเนยนั่นก็คือการเป็นผู้บริหารนะคะหรือว่า CEO กับผลิตภัณฑ์ของตัวเองด้วยนะคะอีกหนึ่งบทบาทก็คือบทบาทการเป็นคุณแม่ดูแลครอบครัวนะคะดูแลลูกที่น่ารักอย่างน้องอคินน้องลลินรวมไปถึงดูแลคุณสามีนะฮะให้แบบน่ารักถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวค่ะที่รายการใส่สีตีข่าวหยิบยกมาฝากคุณผู้ชมนะฮะ